อ้าว อัปเดตสต็อก Civic นี้ตั้งแต่ แปดหมื่นห้าพัน นี่เนื้อหอมมากเลยนะ อ่ะ มาอัปเดตสต็อกกันนะครับ Navara Black Edition นะครับ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ถูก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 ออโต้นะ บี ที ห้าสิบ Pro เกียร์ธรรมดานะครับ สี่ห้าเก้า สี่ห้าเก้า สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถูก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 ไททันขับสี่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถูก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  Hi-Lander ปรับลง ห้าหมื่น จาก หกหมื่นห้าพัน นะครับ เหลือแค่ ห้าเก้าเก้า ปรับลง ห้าหมื่น นะจ๊ะ คันนี้ไฮไลท์ของงานเลย ไฮไลท์ของคลิปโทรด่วนเลยนะ บี ที ห้าสิบ บี ที ห้าสิบ ออโต้ ออโต้ นะครับ สี่เก้าเก้า นะครับ สี่เก้าเก้า นะครับ สี่เก้าเก้า <coughs> Navara <coughs> Caliber นะครับ Navara Caliber สวยๆ เดิมๆ ห้าแสนกว่า รถเข้าใหม่ <coughs> นะครับ ห้าแสนกว่า V-Cross V-Cross สีขาว มีแคลิบอยแล้ว นะจ๊ะ มีแคลิบอยแล้ว V-Cross สีขาว แคลิบอย เข้าใหม่ เข้าใหม่ นะครับ หนึ่งแปด เจ็ดแปดแปด นะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ขับสี่นะจ๊ะ คันนี้ Subaru <coughs> เอ็กซ์ วี สีส้มนะจ๊ะ ตัว คอส ตัวคอสแท็ก หนึ่งแปด นะครับ ตัวคอสแท็กนะ หนึ่งแปด นะ คันนี้อยู่ หกสี่เก้า หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ขับสี่ ออโต้นะครับ คันนี้ สีส้ม สวยๆ เดิมๆ นะครับ มีคันเดียวในเว็บเลยนะ สีส้มเนี่ย โบตอน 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 พรีเว่ แสนแปด เบนซ์ คูเป้เราก็ยังอยู่ นะครับ เบนซ์คูเป้เราก็ยังอยู่ เท่าไหร่นะ <laughs> เก้าแสนสองนะครับ เก้าแสนสอง ถูกสุดในเว็บ รถหน้าหลังเดิมนะจ๊ะ หน้าหลังเดิม อี สามร้อย อันนี้ขายอยู่ เก้าแสนเก้าหมื่น อี สามร้อย BlueTEC Hybrid เอ เอ็ม จี นะครับ นะครับ หลังคาแก้วตัวท็อปสุด เอ เอ็ม จี นะจ๊ะ สวยๆเดิมๆหมดเลย ท็อปสุดนะคันนี้ เก้าแสนเก้า แอทรา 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 ปี หนึ่งสี่ นะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท push start นะครับ ตัวท็อป push start นะครับ เรามีแต่ท็อปท็อป นะครับ แอสตรา แอสตรา navara navara ขับสี่ Sportec ออโต้ ออโต้ นะครับ คันนี้อยู่ ห้าเก้าเก้า ฟอร์จูเนอร์ สีน้ำตาล ฟอร์จูเนอร์ สีน้ำตาล นะครับ คันนี้อยู่โปรโมชั่นนะครับ แปดแสนเก้าหมื่น บาท ตัวขับสี่ออโต้นะครับ สองจุดแปด ขับสี่ ท็อปสุดนะครับ ที่อื่นขาย เกือบล้านนะครับ เราขายแค่ แปดแสนเก้า โคตรถูกอ่ะ นะครับ โคตรถูก โคตรถูก ตัวท็อปสุดนะ สองจุดแปด <coughs> ขับสี่คันหนึ่งไททันขับสี่ สีดำ เจ็ดเก้าเก้า เจ็ดเก้าเก้า นะครับ ออโต้นะขับสี่สีดำตัวท็อปสุด กล้อง สามหกศูนย์ นะครับ สีดำ มีคันเดียวในเว็บ หายากมาก นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกคัน เบนซ์ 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 อี สามร้อย BlueTEC หนึ่งสี่ นะครับ สลูป หลังคาแก้ว นะครับ ถูกถูก อันนี้เท่าไหร่ล้านหนึ่งเก้าล้านหนึ่งเก้าลืมบอกราคา ตัวท็อปสุดนะ เฮ้ย บี ที เราเยอะจริงๆเนาะ เดี๋ยวดูก่อน บี ที อันนี้เออเกียร์ออโต้ บี ที ห้าสิบ Pro Thunder ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพันบาท บี ที เราเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้ของเฮียนะห้าห้าหกแสน เข้าใหม่คันหนึ่ง คันนี้แต่งหน่อยๆ ปกติจะได้ได้เดิมมานะ คันนี้มีแต่งล้อ ยางสวยเลยเห็นไหม บี ที ห้าสิบ Pro เกียร์ธรรมดานะครับ สี่ห้าเก้า ไม่มีแล้ว ในเว็บไม่มีอะ ราคานี้ก็ไม่มีแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะ สี่แปดสี่เก้าก็หมดแล้ว เพราะว่าอันนี้เป็นสต็อกเก่าไง ราคาเก่ามันถูกกว่า ตอนนี้รถเดือนนี้ราคาปรับขึ้นหมดเลยนะครับ มาดูกันได้ มาดูกันได้